โอเค โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม Tabm studio เช่นเคย ก็วันนี้เราอยู่กับ Terraria ซีรีส์ How to ก็ EP ที่เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ก็จาก EP ที่แล้วเราได้พูดถึง Eye of Cthulhu ไป ก็ EP นี้เราจะมาพูดถึง Brain of Cthulhu กัน ก็นั่นแหละ Brain of Cthulhu ก็ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผมหามาได้จะมาจากวิกินะครับ ก็ถ้าเผื่อข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย หัวข้อที่ 1เดี๋ยวนะเปิดสคริปต์ก่อน โอเค หัวข้อที่ 1 ประวัติคร่าวๆของบอสหนึ่งนะ โอเค ประวัติคร่าวๆของบอส Brain of Cthulhu เป็นส่วนหนึ่งของคาทูลูที่หลุดออกมา ซึ่งเหตุผลที่หลุดนั้นขอไม่บอกก็แล้วกัน ก็นั่นแหละเป็นแค่ประวัติคร่าวๆ หัวข้อที่ 2HP และdamage ของบอส ก็ HP และ damage ของบอสใช่ไหม ก็Brain of Cthulhu จะมี 2 phase ก็คือ phase ที่ปิดสมองแล้วจะมีดวงตาอยู่รอบตัว ส่วน phase ที่ 2 จะเป็น phase เปิดสมองแล้วดวงตารอบตัวจะหายไป ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 phase phase แรกของ Brain of Cthulhu damage จะอยู่ที่ 30 ในโหมด classic Expert จะอยู่ที่ 54 และ Master จะอยู่ที่ 81 ส่วน HP Classic จะอยู่ที่ 3,250 ส่วน Expert Mode ก็จะอยู่ที่ 5,525 ส่วน Master Mode ก็จะอยู่ที่ 7,029 อะฮะ อันนี้เป็นแค่ phase แรกนะ ส่วน Defense จะอยู่ที่ 14 Defense จะอยู่ที่ 14 ใช่ ก็ Defense มันอยู่ที่ 14อะฮะ ก็ส่วน phase 2ของมัน damage ไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแค่เลือดเฉยๆ ก็จะเป็นแค่ตัวสมองของมันเดียวๆ นั่นแหละ โอเค ก็phase ที่ 2 ของมัน ใน Classic Mode จะมีHP อยู่ที่ 1,250 Expert Mode จะอยู่ที่ 2,125 2,125 ใช่ไหมใช่ 2,125 น่าจะถูกนะ โอเค Master Mode จะอยู่ที่ 2,709 อะฮะ อันนี้คือ HP ของมันในทุกระดับความยาก โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลืมบอกตัวของ Creeper ไปเลย Creeper จะเป็นลูกตาตัวเล็กๆ ที่คอยอยู่รอบตัวของ Brain of Cthulhu ซึ่งมาบอกHP และ damage ของมันก่อนดีกว่า Creeper ใน Classic Mode damage มันจะอยู่ที่ 20 Expert Mode จะอยู่ที่ 36 Master จะอยู่ที่ 54 ส่วน HP Classic จะอยู่ที่ 100 Expert Mode จะอยู่ที่ 170 ใช่ไหมใช่ 170 Expert Mode จะอยู่ที่ 170 ส่วน Master Mode จะอยู่ที่ 216 ก็ HP และ Damage จะมีประมาณนี้ ส่วน Defense ของมันจะอยู่ที่ 10 ทุกระดับความยากเลย ใช่ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง อ๋อใช่ บอสตัวนี้บอสไอ Brain of Cthulhu สมองเดียวๆกับ Creeper มันก็จะโดน knockback ด้วย มันโดน knockback ได้ ซึ่งมันโดน knockback ได้นั่นโอเค ก็ โอเค เรามาถึงหัวข้อที่ 3 กันเลย หัวข้อที่แล้วเป็นหัวข้อที่ 2 ใช่ไหมใช่ใช่โอเค หัวข้อที่ 3 ถ้าการโจมตีของบอสอ่ะฮะ ถ้าการโจมตีของบอสและวิธีหลบ โอเค ถ้าการโจมตีของบอสและวิธีหลบBrain of Cthulhu จะมี 2 phase phase แรกจะเป็น phase ปิดสมอง ส่วน phase ที่ 2 จะเป็น phase เปิดสมอง เดี๋ยวเราถอดไอ้นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน เป็นนะ โอเคจัดฝั่งนี้ตึงโอเค เดี๋ยวมันโดนไอ้โล่ของเรา โอเค ก็มันจะมีอยู่2 phase อย่างที่บอกไปก็คือ phase ปิดสมองกับ phase เปิดสมอง phase ที่ 1 จะเป็น phase ปิดสมอง ซึ่ง phase ที่ 1 มันจะมี The Creeper อยู่รอบตัว ซึ่ง วิธีให้มันเปิดเข้า phase 2ก็คือ เราจะต้องตี The Creeper ตี The Creeper นั่นแหละเออตี Creeper เรียกซะเท่า Creeper ก็ได้เออ ไม่มันไม่มี the นะ โอเค ตี Creeper ใช่ ต้องตี Creeper รอบตัวมันให้หมด มันถึงจะเข้า phase 2เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของมันมาเลย อันนี้ phase ดู phase แรกก่อน โอเค เดี๋ยวหาที่เรียกบอสมันแป๊บนึง นี่ ไอ้นี่ โอเค นี่ แป๊บนึงนะ มันกำลังมา นี่ The Creeper ซึ่งท่าการโจมตีหลักๆของมันก็คือwarp ไป warp มา อันนี้ตัวของ Brain of Cthulhu นะ ส่วน ใช่ มันแค่ warp ไป warp มานั่นแหละ มันแค่ warp ไป warp มาแล้วก็ค่อยมาหาเราเรื่อยๆ บางทีมันก็จะ warp ไกลออกจากเราหรือไม่ก็อะไรเนี่ย ส่วน The Creeper The Creeper เวลา Brain of Cthulhu warp ไปตรงไหน มันจะตาม Brain of Cthulhu ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งใส่เราทีหลัง เนี่ย อย่างตอนเนี้ย มันจะพุ่งใส่เราใช่ไหมพอ Brain of Cthulhu ไปตรงนั้นมันก็จะมาหาเราแล้วก็ไม่ มันจะพุ่งไปหา Brain of Cthulhu ก่อนแล้วค่อยมาตีเรา เนี่ย มันตาม Brain of Cthulhu อ่ะ เนี่ย มันจะตามไปเนี่ย เนี่ย ไอพวกนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่รู้มันเป็นไร เนี่ย มันจะตาม Brain of Cthulhu ก่อนแล้วค่อยมาตีเรา ก็ท่าของพวก The Creeper ก็ประมาณนี้ ซึ่ง ส่วนใหญ่พวกนี้มันไม่ค่อยจะโหดมากหรอก สิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆก็คือ สิ่งที่จะอะไรนะ ปัญหาหลักๆของ Brain of Cthulhu ก็คือ debuff ของมัน ใช่ debuff ของมัน คือมันเป็นแบบ debuff ของมันแบบเยอะมาก ใช่ debuff ของมันโคตรเยอะเลย ซึ่งสิ่งส่วนใหญ่ความรู้สึกผมนะ สิ่งที่ทำ damage หลักๆของสิ่งที่ ช่วยทำให้Brain of Cthulhu ทำ damage ได้ก็คือ debuff ของมันเนี่ยแหละ คือแบบเราจะไม่ตายเพราะมันโดนมันชนเว้ย ไม่ดิเออนั่นแหละ เราจะตายเพราะโดนมันตีนั่นแหละ แต่ประเด็นก็คือมันจะตีเราแรงขึ้นบางที เพราะมี buff ลดเกราะ ไม่รู้จะว่าไงดี โอเค นี่คือ phase แรก ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราทำให้มันเข้า phase 2เลยก็แล้วกัน อ่ะฮะ น่าจะไม่มีอะไรละเกี่ยว phase แรก โอเค ตีกันเลย โอ้ เพราะว่าผมไม่ควรใช้เซนิต อย่างแรงเลยผมว่าผมไม่ควรใช้เซนิต ใช้นี่ก็ได้ อ่ะ โอเค โอเค ฮะ โอเค พอ Brain of Cthulhu เข้า phase 2ปุ๊บ Brain of Cthulhu จะเปิดสมองมา แล้วมันก็จะพยายามพุ่งใส่เรา ใช่ มันจะพยายามพุ่งใส่เรา เนี่ย มันจะพยายามพุ่งใส่เราเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่ง ยิ่ง Brain of Cthulhu เลือดน้อยเมื่อไหร่ มันจะมีร่างปลอมใช่ มันจะมีอยู่ร่างปลอมเพิ่มอีก3ตัว ซึ่งมันจะอยู่ตรงฝั่งเนี้ยนั่นแหละ มันจะอยู่ตรงรอบตัวเรา ซึ่ง เมื่อไหร่ที่ Brain of Cthulhu ยิ่งเลือดน้อย ร่างปลอมของมันก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นจนแบบสีมันเหมือน Brain of Cthulhu ตัวจริงเลย ซึ่งเราก็จะต้องแบบสุ่มยิงเอาว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอม แล้วร่างปลอมก็สามารถตีเราได้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราตียิ่งตีให้มันเลือดน้อย โอ้ผมว่าผมควรหาอะไรที่มันแบบทำให้มันแบบรับ damage นะไม่ดิถ้าให้มันโดนนิด Vampire Knight ก็แล้วกัน เนี่ยเห็นไหมสีมันคล้ายกันมากเลย แค่นี้ก็พอแล้ว ซึ่งเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบดุขึ้นดุขึ้นเรื่อยๆ มันจะพุ่งมาหาเราแล้วก็จะ warp ไป warp มา ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ นี่ โอเค ก็อย่างที่บอกไปBrain of Cthulhu ไม่ให้ได้โหดมาก แต่สิ่งที่ทำให้มันโหดเลยก็คือ debuff ของมัน หลักๆ debuff ของมันคือแบบมันทำให้เราโดน damage เยอะขึ้นอ่ะบางทีอ่ะ เช่นโดน debuff ติดพิษ โดน debuff slow ตาบอดบ้างอะไรบ้าง ซึ่ง debuff ของมันเนี่ยแหละเป็นตัวที่น่ารำคาญสุดแล้ว ตัว Brain of Cthulhu ไม่น่ารำคาญหรอก คือมันไม่ได้ตีแรงแบบถึงขั้นนั้นอ่ะ อันนี้ในความรู้สึกผมนะ โอเค โอเค เรามาถึงหัวข้อที่ 4 กัน หัวข้อที่ 4ของที่บอส drop ใช่ไหมใช่ของที่บอส drop เดี๋ยวเรียก Brain of Cthulhu มาก่อนแล้วจัดการมัน อ่ะฮะ ของที่บอส drop หลักๆ ก็จะมีtreasure bag ของมันใช่ อย่างที่บอกไป แล้วถ้าเผื่อ master mode ก็จะ drop relic ก็นั่นแหละ แล้วถ้าเผื่อเป็น master mode ก็มีโอกาสจะ drop สัตว์เลี้ยงของมันด้วย ซึ่งcreeper ที่อยู่รอบตัวมันมันก็จะ drop พวกแร่Crimtane ore และก็tissue sample แล้วมันก็มีโอกาส drop HP ด้วย พวกหัวใจ 20 อ่ะ นั่นแหละ เพิ่มเลย20 เนี่ย drop ดิ เออมันไม่ยอม drop ซะด้วย โอ้โห นั่นแหละ โอเค แล้วก็ Brain of Cthulhu ไปแล้ว ซึ่งหลักของหลักที่มัน drop ก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็เวลาเราเปิด texture bag มันออกมา มันก็จะ drop แร่ Crimtane ore มาให้นิดหน่อย แล้วก็ tissue sample นิดนึง และของที่มัน drop Brain of Confusion Brain of Confusion เป็นของที่โคตรจะดีเลย อันนี้ผมแนะนำเลยเพราะแบบ คือ Brain of Confusion ความสามารถหลักๆก็คือ มันมีโอกาสที่ จะทำให้เราหลบการโจมตีได้ ใช่ มีโอกาสทำให้เราหลบการโจมตีได้ และเวลา ศัตรูตีเรา มันมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงง และเดินไปและเดินกลับไปได้ ซึ่งโคตรจะดีเลยของอันเนี้ย ของดีมาก สามารถใช้ได้แบบยัน end game เลย แต่ผมไม่ใช้นะ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอามาใช้นิดหน่อยก็ได้แหละ Brain of Confusion ใช้นี่ต่อดีกว่า โอเค ก็ ของที่บอส drop ของที่บอส drop ก็จะน่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค เรามาถึงหัวข้อที่ 5 กัน วิธีเรียกบอส วิธีเรียกบอสหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกจะเป็นวิธีที่ง่ายหน่อย ก็จะเราก็สามารถไปทุบไอCrimson Heart ได้ ซึ่งแป๊บหนึ่งนะ Crimson Heart Crimson Heart Crimson Heart ไม่อยู่เลยเหรอ นี่ไง นี่ไง Crimson Heart ซึ่งเราทุบอันนี้ได้ ซึ่งเราต้องทุบ 3 อัน ซึ่งนั่นแหละ เราทุบแค่ 3 อันมันก็จะเกิด Brain of Cthulhu แล้ว แต่ข้อควรระวังอย่างนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่อยากให้บอสเกิด แต่คุณตีไอ้ Crimson Heart เพื่อจะเอาของ บอกไว้เลยว่ามันจะเป็นการปลดล็อกเงื่อนไขบางเงื่อนไขของบางอีเวนต์อ่ะนั่นแหละ เช่นพวกอีเวนต์กอบลินอะไรพวกเนี้ยที่มันจะต้องทุบพวก Crimson Heart อ่ะเออนั่นแหละมันก็จะเกิดได้ อีเวนต์พวกเนี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะต่อถ้าเผื่อเราอยากทุบCrimson Heart แต่ไม่อยากให้บอสเกิด มันก็จะเป็นการปลดล็อกเงื่อนไข อีเวนต์บางอีเวนต์นะโอเค ก็ วิธี summon วิธีแรกใช่ไหมก็คือการทุบ Crimson Heart 3อัน ใช่ไหมมันคือ Crimson Heart ใช่ไหมแป๊บนึงนะ น่าจะใช่แหละ มันน่าจะใช่ Crimson Heart หรือไม่ก็ น่าจะใช่ Crimson Heart ใช่ น่าจะใช่ วิธีแรกบอกไปแล้ว วิธีสองจะ ยากขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราต้องไปฟาร์มของ ซึ่งวิธีที่สองนั่นก็คือใช้ไอ้สิ่งนี้ ที่ผมเรียกมันไปตะกี้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงBloody Simple เอ้ยเดี๋ยว Simpine Espine Simpine ไออันนี้ไม่รู้นะ โอเค ก็วิธี craft มันก็ง่ายๆเลยก็คือ เราต้องใช้Venebra ที่ drop จากมอนในโซนCrimson ใช่ ต้องใช้ Venebra ที่ drop จากบอสใน Crimson เดี๋ยวผมพิมพ์หามันก่อนVenebra Venebra Venebra นี่ไง Venebra เนี่ยไอ้นี่แหละ ที่มันจะ drop จากบอสใน Crimson ใช่ แล้วก็จะต้องใช้อย่างหนึ่งอ๋อใช่ มันจะต้องใช้ Venebra 15อัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงของ biome ปีศาจ ผมเรียกว่าผงของ biome ปีศาจก็แล้วกัน คือวิซิ เรียกง่ายๆคือมันคือผงของเห็ดก็แล้วกันผงของเห็ด biome ปีศาจอะเออนั่นแหละ ซึ่งมันสามารถหาได้ทั่วไปเลย ก็คือหาได้จากเห็ด ใช่ มันสามารถ craft ได้ โดยการที่ว่าเอาเห็ดของ biome ปีศาจมา craft ที่ขวดแก้ว แล้วเราก็จะได้มันมา เนี่ยเดี๋ยวไปนึงหามันก่อน มีอาบิเกลด้วย นี่นี่นี่ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกนี้แหละ โอ้โอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเอาไปบดได้ ซึ่งเอาไปบดหนึ่งอันก็สามารถก็จะบดได้5อัน ซึ่งอันนี้มันจะต้องใช้ 30 อัน แล้วก็สามารถ craft ได้ที่ Crimson Altar เลย นี่นี่เดี๋ยวทำให้ดู เอาไปบดแบบนี้ นี่ได้5อัน ก็ประมาณนี้แหละ ก็วิธีเรียกเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธี ก็วิธีเรียกน่าจะมีแค่นี้แหละ 6 หัวข้อที่ 6 แล้ว อาวุธชุดเกราะที่แนะนำอาวุธชุดเกราะที่แนะนำก็เหมือนเดิมจาก EP ที่ 1 EP ที่ 2 ก็ถ้าเผื่อเป็นสาย melee ก็แนะนำเป็นไอ้พวกเซตอันนั้นก็ได้ พวกเซตอะไรนะ พวกเซตแพลตินัมอะไรพวกนี้ก็ได้ ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าคุณสู้ ถ้าเผื่อคุณพอตี ถ้าเผื่อคุณใช้ melee สู้ไอ้พวกไอ้ลูกน้องมันไม่ได้ หรือว่าสู้ Brain of Cthulhu ไม่ได้ ผมแนะนำอย่างนึงก็คือ แนะนำเน้นตีลูกน้องมันให้ได้Crimtane ore พอได้ Crimtane ore ปุ๊บกลับที่ชูเซมเปอร์ก็ไป craft pickaxe พอ craft pickaxe ได้ปุ๊บ ไปขุด hellstone เลย นั่นแหละ แล้วเราก็เอาชุดเกราะไอ hellstone นั่นแหละชุดเกราะ hellstone ซึ่งเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดตอนช่วงต้น hard mode สำหรับสาย melee นะสำหรับสาย melee ด้วยย้ำนะสาย melee ก็นั่นแหละ ก็เอาไปตี Brain of Cthulhu เลย ก็ประมาณนั้นก็ได้ หรือว่าจะเอาไอ้ Fiery Greatsword ไปตีมันด้วยก็ได้ เออนั่นแหละ อันนี้สำหรับสาย melee นะชุดเกราะ ส่วนสาย range สาย range ก็เหมือนเดิมชุดเกราะฟอสซิล ชุดเกราะฟอสซิลก็ได้ ก็ง่ายดี ชุดเกราะฟอสซิลก็ได้ แนะนำเป็นชุดเกราะฟอสซิลดีกว่า ถ้าเผื่อสำหรับสาย range สาย magic ชุดเกราะจาก jungle เหมือนเดิม ชุดเกราะจาก jungle เหมือนเดิม ก็นั่นแหละ ส่วน summon ที่แนะนำเหรอ ก็ไอชุด flint ก็ได้ แนะนำเป็นชุด flint ก็ได้ เพราะว่า summon นี่แบบช่วงต้นเกมคือชุดเกราะหาค่อนข้างยากเลย ก็จะมีแค่แบบไม่กี่อย่างอ่ะ นั่นแหละ ก็เราพูดถึงหมวดของอาวุธดีกว่า ส่วนของอาวุธเหรอ melee ใช้ได้หลายอย่างเลยนะ เอาจริงๆ ถ้าแนะนำก็คือเอาพวกดาบที่มันมี projectile ก็ได้ หรือไม่ก็ใช้ไอ้พวกบูมเมอแรงก็ได้ นั่นแหละ หรือไม่คุณก็จะใช้ Fiery Greatsword ไปบวกกับมันตรงๆเลยก็ได้แบบพุ่งเข้าไปตีมันเลย ก็นั่นแหละ เอาใช้วิธีแบบนั้นก็ได้ใช้ Fiery Greatsword ตีแบบนั้นก็ได้ อันนี้ของสาย melee นะ ส่วนสาย range สาย range แนะนำ Mini Shark Mini Shark คือดีเลย Mini Shark คือดีมากเพราะว่าบอสมันติด knockback แล้วถ้าเผื่อเรากินยาพวกเพิ่มทำให้เราแบบตีบอสแล้วแบบ knockback มากขึ้น คือเราเอาไปตีบอสอ่ะคือแบบสบายสบายเลยคือบอสมันจะโดน knockback รัวๆไงนั่นแหละ ก็ใช้วิธีนั้นก็ได้เอา Mini Shark ไปยิงมันก็ได้ จะง่ายหน่อย อันนี้ถึงสาย range แล้ว magic ที่แนะนำเหรอ ก็เอาคาถาเรียกฝนก็ได้คาถาเรียกฝนก็ดีเหมือนกันคาถาเรียกฝนก็ดีเหมือนกัน หรือว่าจะเอาใช้พวกอะไรนะ ยังไงดีอะอ๋อใช่ใช่พวกไอ้ ruby staff อะไรพวกนี้ก็ได้ อาวุธสาย magic อะนะ ของสาย summon สาย summon ที่แนะนำเลยก็คือแส้ jungle แส้ jungle หรือไม่ก็แส้ที่ซื้อจากซูโรจิตก็ได้ ส่วนอาวุธ summon ที่แนะนำก็แน่นอนก็นั่นแหละพวก Vampire Fox Staff อะไรพวกนี้ก็ได้ พวกแบบVampire Fox Staff อะVampire Fox Staff คาถาเรียกนก หรือไม่ก็ไอพวกคาถาเรียก flint ก็ได้ หรือไม่ก็คาถาเรียก slime ตัวเล็กๆก็ได้ เอาประมาณนั้นก็ได้แหละ ก็ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง ไอ อาวุธชุดเกราะ อาวุธชุดเกราะที่แนะนำโอเค โอเค เรามาถึงหัวข้อที่7กัน accessory ที่แนะนำ accessory ที่แนะนำเหรอ ก็เหมือนเดิมเลยก็คือ เหมือนเดิมเลย จาก EP แล้วเลยก็คือของเน้นจุกก็ได้ เน้นจุกแบบยังไงอะใช้พวก hook double jump ก็ได้ double jump ได้ แนะนำมี helmet boot ก็ดีเพราะว่า มอนไอ้บอสมันตีติดอันนั้นนะ มันตีติด slow ก็นั่นแหละ บอสมันตีติด slow ก็ helmet boot ก็น่าจะดีอยู่ พวก helmet boot กับ double jump อะไรพวกนี้ก็ได้แนะนำก็มีลูกโป่งก็ดีหรือไม่ก็ใช้ปีกก็ได้ ปีกก็ดีเหมือนกัน ก็ปีกก็น่าจะ ก็พวกปีกอะไรพวกเนี้ยพวก helmet boot พวกปีกอะไรพวกเนี้ยปีกแนะนำก็เป็นปีกก็ได้ เพราะดีอยู่เหมือนกัน เอาไว้จุกบอสได้ดีเลย ใช้พวก hook อะไรพวกนี้จุกบอส ก็หัวข้อที่ 7 ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ หัวข้อที่ 8 potion ที่แนะนำ และของ buff arena potion ที่แนะนำเหรอ potion ที่แนะนำ potion ที่แนะนำ แนะนำเป็นเหมือนเดิมเลยก็คือไอ้พวกยา regeneration potion iron skin potion แล้วก็ swiftness potion ก็พวกนี้ก็ได้ แต่จะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือสำหรับคนที่อยากให้Brain of Cthulhu มันตีโดน ไม่ดีทำให้รับ damage น้อยลงก็คือยารับ damage น้อยลง เดี๋ยวผมเอาไปถามไกด์ไปหนึ่งว่ามันชื่อว่าอะไร ก็ แป๊บนึงนะ นี่อ๋อโอเคโดนเบิ้ลเฉยๆอ่ะฮะ นี่Endurance ใช่ไหมใช่Endurance Potion ก็สามารถ craft ได้จาก Big Root ซึ่งสามารถหาได้ตามถ้ำเลย ส่วน Armor Cavefish Armored Cavefish Armored Cavefish สามารถหาได้จากการตกปลาใน ใต้ดิน แบบชั้น cavern ลงไปอ่ะชั้น cavern ลงไป ก็นั่นแหละ ระดับชั้น cavern ลงไปเลย ก็ potion ที่แนะนำก็น่าจะหมดแล้ว หรือว่าคุณจะใช้ไออันนี้ก็ได้ที่ผมเคยแนะนำไปใส่เลนจากก่อนอันนี้ก็คือTitan Potion ใช่ไหมใช่ Titan Potion ทำให้ติด knockback มากขึ้น และแนะนำก็คือใช้ไอ้พวกรับจากอาหารด้วยก็ได้ ก็ยิ่งดีเลย เพราะทำให้defense เพิ่มขึ้น เพราะบอสตัวนี้แบบมันมี buff บาง buff ที่มันลดเกราะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปพูดอีกทีตอนไอ้ข้อควรระวังก็แล้วกัน โอเค ก็หรือว่าก็จะใช้ไอ้ Night Owl Potion ด้วยก็ได้ เพราะมันตีแล้วมันมีโอกาสติดไอ้ตาบอดอ่ะเออนั่นแหละ มันมืด มันแบบไม่รู้สิมันมืดหรือเปล่า คือไอ้ buff ติดตาบอดมันก็ไม่ได้อะไรมากนะ มันแค่ทำให้ทัศนวิสัยเราแบบมันดูแบบ มืดลงอ่ะ ก็แค่นั้นอ่ะ โอเค potion แค่นั่นก็ potion ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค เรามาถึงส่วนของ buff arena กัน ของ buff arena แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตรง arena ของเราก่อนนี่ ของ buff arena ที่แนะนำแน่นอนแคมป์ไฟแคมป์ไฟคือแบบ ถ้าเผื่องบน้อยนะ ก็ใช้แคมป์ไฟก็ได้ แป๊บนึงนะ แคมป์ไฟนี่ไง สามารถใช้แคมป์ไฟก็ได้ หรือว่าจะใช้ทานตะวันก็ได้ แต่ที่แนะนำเลยก็คือถ้าเผื่อคุณจะสู้มันทางใต้ดิน ใช้Heart Lantern Heart Lantern คือจะทำให้อัตรา regen เลือดคุณเพิ่มขึ้น ไอแคมป์ไฟก็ด้วย แล้วก็ ทานตะวันก็ช่วยเพิ่มความเร็ว ส่วนสำหรับสายเวทแนะนำเลย เหมือนเดิมอะจาก EP ที่แล้ว ก็คือStar in the Bottom ใช้ก็ได้ดีอยู่เพิ่มอัตราการ regen mana ก็ ของ buff arena มีแค่นี้หรือเปล่า ถ้าเผื่อคุณไปเจอคุณเจอรังผึ้งคุณก็สามารถใช้น้ำผึ้งด้วยก็ได้ ก็ดีหน่อย ก็ เดี๋ยวดูก่อน ของ buff arena ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง หรือไม่คุณก็จะใช้ของอย่างอื่นด้วยก็ได้ ผมจำไม่ได้แล้วมันมีของ buff arena ไหนบ้าง ก็นั่นแหละ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ส่วนของ buff arena โอเค หัวข้อที่ 9 หัวข้อที่ 9สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับบอส เดี๋ยวเราไปอันนั้นก่อน ไปที่บอสก่อน เดี๋ยวเปิดไออันนี้ไว้ journey mode อมตะไว้ แล้วใช้เราเอาดีคอร์ดไป โอเค ไปเรื่อยๆเลย ดีนะที่อันนั้น warp ได้รัวๆ ไอ อมตะแล้วมัน warp ได้รัวๆ โอเค ถึงยัง ถึงยัง น่าจะยังไม่ถึง ถึงยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ ไม่ต้องแปลกใจถ้าเผื่อคุณเห็น fragment พอดีว่าก่อนหน้านี้คือไปตีไอ้อันนั้นมา ก็นั่นแหละ อ่าฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่ไง มาถึงแล้ว ข้อควรระวังเกี่ยวบอส ข้อควรระวังเกี่ยวบอสของ Brain of Cthulhu เลย บอส Brain of Cthulhu เลยก็คือ debuff ของมัน อย่างที่บอกไป debuff ของมันคืออันตรายที่สุดที่ผมคิดได้แล้ว คือมันมี debuff หนึ่งที่เรียกว่า debuff Broken Armor น่าจะใช่ น่าจะเรียก Broken Armor ซึ่งไอ debuff อันเนี้ย มันจะลดเกราะเรา ซึ่งนึกสภาพนะ มันเป็น debuff ลดเกราะต้นเกมอ่ะ นั่นแหละ มันคือ debuff ลดเกราะต้นเกมดีๆเลย คือถ้าเผื่อคุณ โดนก็คือแบบมันลดเกราะพอสมควรนะเนี่ยเดี๋ยวผมถอดอังคิวให้ดูเดี๋ยวรอให้มันตีเราโดน อังคิวมาช่วยกัน debuff บาง debuff อันนี้ก็จะติดพวก debuff weak ด้วยไอ้ด้วย poison ทำให้ อันนี้ด้วย เนี่ยไอ้นี่แหละ เนี่ยดูดิ40 40 debuff Broken Armor แล้วประเด็นก็คือบางทีอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะอยู่เกิน10วิด้วยนะ เนี่ยคือเนี่ยแหละ เนี่ยจาก80กว่าเนี่ย จาก80กว่าเหลือ40คือ Broken Armor คือแบบมันนั้นจริงๆอ่ะ คือมันโหดจริงๆอ่ะ นี่แหละ เหตุผลที่ควรระวังBroken Armor ไอ้ buff Broken Armor คือน่ากลัวสุดแล้ว ส่วนพวก buff ติดพิษก็ไม่น่ากลัวมาก แต่หนึ่งใน buff ที่มีตัวปัญหาก็คือไอ้ buff อะไรนะ ไอ้ buff point ไอ้ buff slow เพราะว่ามันจะทำให้เราจุบบอสยากขึ้น ก็นั่นแหละ คือมันแบบ buff Broken Armor คือน่ากลัวสุดแล้ว แต่ไม่รู้นะว่ามันแล้วแต่หรือเปล่าว่ามันจะลดไปเยอะเท่าไหร่ นั่นสิ ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ อันหนึ่งนะ ตีบอสก่อน อ่ะฮะ โอเค บทเทเชอร์แบ็กบอร์เดนโอเคเนี่ย อันนี้ก็มีโอกาส drop ลูกน้อง ไม่ดิ drop สัตว์เลี้ยงของมันด้วย นี่ จะเป็นสมองอันนี้เลย แล้วก็ drop relic อ๋อใช่แล้วมันก็ drop น้ำยาเพิ่มเลือด50 HP มาด้วย อ่ะฮะ ก็ น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง อือฮึ ของที่แนะนำ มีอะไรไหมมีอะไรไหมเกี่ยวกับข้อควรระวังเกี่ยวกับบอส อ๋อใช่ Brain of Cthulhu ตอนเมื่อไหร่ที่มันเข้า phase 2แล้วมันยิ่งอันนั้น ยิ่งแบบตัวชัดขึ้น คำแนะนำเลยก็คือยิงยิงมั่วเลย ยิงมั่วเลยเพราะว่า มันมีโอกาสโดนตัวจริงอยู่ ซึ่งถ้าเผื่อมันเข้าไปชิดตัวคุณได้ มันจะคือคุณจะโดน debuff มันเล่นมากกว่า เพราะว่า damage หลักๆของ Brain of Cthulhu ที่มันทำกับเราคือมันจะแรงเพราะว่าไอ้ buff Broken Armor นั่นแหละ คือมันจะแรงเพราะไอ้ buff Broken Armor เลย เป็นแค่ buff เดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวสุดแล้ว ไอ้ buff เนี้ยแหละ ก็ ผมคิดว่าคลิปนี้คงมีแค่นี้แหละครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ๋อใช่ใช่ก็ถ้าเผื่อข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ